สถานีต่อไป สถานีบางพลัด ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย Next station บางพลัด Train doors open on the left. สถานีบางพลัด บางพลัด โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ บางพลัด Station. Please mind the gap between train and platform. สถานีต่อไป สถานีบางอ้อ ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย Next station บางอ้อ Train doors open on the left.
สถานีบางอ้อ บางอ้อ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ บางอ้อ Station. Please mind the gap between train and platform. สถานีต่อไป สถานีบางโพ ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย Next station, บางโพ Train doors open on the left.
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ผู้โดยสารต้องสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดการเดินทาง ไม่ยืนหันหน้าเข้าหากัน งดการพูดคุยขณะอยู่ในขบวนรถ สแกน QR Code ไทยชนะ เช็คอินและเช็คเอาท์ก่อนออกจากรถไฟ ขอบคุณค่ะ To prevent the spread of COVID-19, passengers must wear a face mask. Don't stand face each other. Refrain from talking while in the train. Scan QR code Thai Chana. Check in when you arrive and check out before getting off the train. Thank you for your kind cooperation.
สถานีบางโพ บางโพ โปรด สถานีต่อไป สถานีเตาปูน ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปสายสีม่วงได้ที่สถานีนี้ Next station เตาปูน Train doors open on the left. Passengers can connect to the purple line at this station. สถานีเตาปูน เตาปูน โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ เตาปูน Station. Please mind the gap between train and platform. สถานีต่อไป สถานีบางซื่อ ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟรฟท.ได้ที่สถานีนี้ Next station บางซื่อ Train doors open on the left. Passengers can connect to the SRT railway at this station.
ประโยชน์และต่อร่างกาย ทุกคนน้ำผสมวิตามิน B4 100%
ความร้อนแรงแซ่บแซ่บเผ็ด Hot and Spicy สถานีบางซื่อ บางซื่อ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ บางซื่อ Station. Please mind the gap between train and platform.